สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆ ที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ เช้าวันนี้นะคะพี่นกน้อยจะทำคลิปตรงกับเช้าวันอังคารนะคะ ที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศนะคะคุณผู้ชม ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสวนพี่นกน้อยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ฝนตกทุกคืนเลยนะคะ ก็มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะบอนสีสวยมากนะคะสำหรับในช่วงนี้ พี่นกน้อยก็เลย จัดหานะคะคุณผู้ชมคัดนะคะ สวยๆเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปลงในส่วนของรายละเอียดนะคะ อันดับแรกนะคะ ขอแจ้ง เรื่องของค่าจัดส่งเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมนะคะ หนึ่งถึงสามต้นนะคะ ค่าจัดส่งเป็นแบบเหมาเหมาค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ สี่สิบ บาทในแบบโอนนะคะ แล้วก็ในแบบปลายทางอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ท่านที่รับนะคะ สี่ต้นขึ้นไปนะคะ พี่น้อยจะส่งให้ฟรีนะคะ จะส่งโดยไปรษณีย์ไทย แล้วก็ จะส่งให้แบบ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะคุณผู้ชม สำหรับรอบนี้ อี พี นี้นะคะ จะส่งให้ในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ส่งให้เช้าวันพฤหัส หรือว่าท่านใดนะคะ ต้องการจะให้ส่งก่อน ยังไงแจ้งได้นะคะคุณผู้ชม อ่าวันนี้มีอะไรนะคะ เรามองได้ด้วยตาเล็งกันได้เลยนะคะ ตามที่พี่น้อยแพลนให้ดูนะคะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ ห้ามกระพริบตานะคะคุณผู้ชม สวยหน้าไม้สวยมากนะคะคุณผู้ชมฟอร์มก็สวย สดชื่น นะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม อ่ะนี่นะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พี่น้อยมีมาแบ่งปัน นี่เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่น้อยพาชม แล้วก็จะลงรายละเอียดนะคะ ในแต่ละต้นแต่ละกระถางกันให้ดูนะคะคุณผู้ชม รับชมแล้วนะคะชื่นชอบถูกใจนะคะ สามารถโทรและแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ใครไม่มีไลน์ไม่เป็นไรโทรมาได้เลยนะคะคุณผู้ชม พี่น้องน้อยส่งตรงปกนะคะคุณผู้ชมต้นที่อยู่ในคลิปนี่แหละ ที่จะส่งให้คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมจับจองกันเข้ามานะคะ ก็เบอร์นี้เลยนะคะ สามารถโทรและแอดไลน์ได้นะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ ช่อง YouTube บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะคุณผู้ชม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป แล้วก็หาบอนสีสวยๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะนำมาแบ่งปันกันให้กับพี่นกน้อยด้วยละกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนี่ย เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ พี่นกน้อยนะคะหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะคะ พี่นกน้อยก็จะส่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลายท่านบอกว่า มีแล้วนะคะ ใช่ มีแล้วแล้วก็มาเจออีกหนึ่งอีกสองอีกสามได้เลยนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยจะส่งให้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปเริ่มรับชมกันนะคะที่กระถางแรกกันเลยค่ะคุณผู้ชม กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยพามาชมมณีจันทร์นะคะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ มีทุก อ่าเขาเรียกไงป้ายสวยครบนะคะจบที่ต้นนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยแล้วก็ นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ใบนี้นะอ่านี่พี่น้อยพาชม มีกระถางเดียวนะคะสำหรับมณีจันทร์วันนี้ค่ะคุณผู้ชมสวยๆเลยนะคะต้นสมบูรณ์นะคะนี่ ดูลักษณะนะคะแบบนี้เลยหน้าไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชมบอกแล้วว่า พี่น้อยคัดหาไม้สวยๆมาให้นะคะ มองให้สบายตาและสบายใจกันไปเลยสำหรับในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ มาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะต้นโตและแข็งแรงนะคะแบบนี้เลยหน้าไม้สวยๆนะคะมณีจันทร์นะคะพี่น้อยให้ที่ หนึ่งร้อยนะคะ แปดสิบบาทค่ะคุณผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะ นี่เลยนะคะสวยๆ แบบนี้เลยค่ะมณีจันทร์นะคะ ต่อมานะคะมาต่อกันที่หลวงตาเมืองนะคะหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย หน้านี้แบบนี้เลยกระถางนี้ด้วยนะคะอันนี้ใบใหม่ค่ะคุณผู้ชมสวยมาก นะคะอันนี้ยังกลางไม่สุดนะคะถ้ากลางสุดแล้ว น่าดูเหมือนกันนะคะกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ หลวงตาเมืองนะคะพี่น้อยให้นะคะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมฟังไม่ผิด มาในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ค่ะอันนี้นะคะอันนี้เป็น ห้าจุดห้า เพราะว่าฟอร์มเขาจะ compact ลงแบบนี้นะคะล้นนะคะฟอร์มล้นกระถางแบบนี้เลยนะคะหลวงตาเมือง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชม ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้ค่ะใหญ่โตมโหฬารมากๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยณเมืองนนท์นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ฟอร์มใหญ่ไซส์โตไซส์จัมโบ้กันไปเลยนะคะสรรหามาให้นะคะคุณผู้ชม กระถาง ห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมรับไปสามารถอัพน้องได้นะคะนี่เลยฟอร์มล้นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมณเมืองนนท์ต้นใหญ่ๆไซส์โตๆหน้าไม้สวยนี่ความป้ายเขานะคะ อ้าวดูกันให้ชัดๆนะคะคุณผู้ชมนี่ นะต้นนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยนะคะคุณผู้ชมแปดสิบบาทนะคะอ่ามีต้นเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะไม้มีอายุนะคะมีหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสร้างหัวลงหัวแล้วนะคะนี่เลยนะเมืองนนท์นะคะให้พิเศษเลยวันนี้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะมีต้นเดียวนะคะ ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะสวยมากๆนะคะ นี่ นะคะคุณผู้ชมพี่น้อยให้ชมสวยจัดนะคะคุณผู้ชมนี่ค่อยๆกลัดสีขึ้นมานะคะ ลักษณะใบไทยๆหลอดใหม่นะคะกำลังจะกลาง ว้าวแน่นอนนะคะสำหรับต้นนี้น้องมีหัวแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สายพระเนตรค่ะคุณผู้ชมนะคะมีต้นเดียวและกระถางเดียวนะคะวันนี้พี่นกน้อยได้มาแบ่งปันนะคะ หนึ่งกระถางนะคะในไซส์ ห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยฟอร์มสวยมากและต้นโตมากนะคะไม้ลงหัวแล้วนะคะถ้าใครชอบนะคะสายพระเนตรต้นนี้กระถางนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมนะคะไม้ลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมต้นใหญ่ไซส์โตไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะคะสายพระเนตรค่ะคุณผู้ชมให้ที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะคะนี่เลย ต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสิริมงคลดีนะคะเป็นไม้โชว์กระดูกสีเขียวๆ ตรงขอบเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมนี่ พี่น้องน้อยก็ได้มาแบ่งปันนะคะหนึ่งกระถางเช่นเดียวกันหลอดใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่กำลังแทงเข้ามาอ้าวพี่น้องน้อยยกให้ดูนะคะนี่นี่ด้านข้างนะคะโอ้โหสวยมากกว่านี้มีแต่แจ่มแจ๋วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยเลือกกันได้เลยนะคะตามใจชอบเลยนะคะวันนี้ สิริมงคลดีนะคะมาในไซส์กระถางห้านิ้วเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าไซส์ใหญ่มากต้นโตมากอะค่ะนะคะสามารถอัพได้นะคะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย โอ้โห พี่น้องน้อยนะคะให้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะคุณผู้ชมนะคะมีกระถางเดียวค่ะ และก็มาถึงต้นนี้กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะมีเท่าไหร่นะคะก็ไม่พอนะคะสำหรับในคลิปที่แล้วสองต้นนั้นนะคะที่พี่น้อยนำมาลงนะคะสยามนฤมิตนะคะคุณผู้ชม ก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากมายนะคะที่ จับจองกันเข้ามาค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแต่ต้นนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะคะคุณผู้ชม สยามนฤมิตนะคะนี่โตแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนั้นกำลังเป็นวัยรุ่นน้องกำลังขึ้นแต่อันนี้สิคะคุณผู้ชม เป็นสาวเต็มตัวนะคะเป็นหนุ่มเต็มที่นะคะเขาเรียกเนาะ โอ้โหสยามนฤมิตต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะ นี่พี่น้อยค่อยๆหมุนให้ดูเลยดูความแข็งแรงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูความด่างความป้ายและดูนะคะการจัดส่วนทรงองค์เอวไว้ให้นะ สวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชม โอ้โหอึ๊บอ่ะจะไม่ยกก็มันไม่ใช่พี่น้องน้อยนะคะคุณผู้ชมนะดูช่องนี้ต้องยกค่ะคุณผู้ชมดู หาได้ไหมเอางี้ดีกว่านะคะสยามนฤมิตนะคะคุณผู้ชมเนี่ย หน้าไม้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมสวยมาก ต้นโตมากนะคะคุณผู้ชมประมาณนะคะหนึ่งไม้บรรทัดนะคะได้ทรงสวยเชียวนะคะคุณผู้ชม ป้ายทุกใบนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนี่ อือหือ สุดสุดจริงๆนะคะกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ แล้วก็ หน้าไม้สวยแข็งแรงนะคะคุณผู้ชม ถูกต้องเลยนะคะหน้าไม้แบบนี้เนาะสยามนฤมิตนะคะคุณผู้ชมสวยจัดๆกระถางนี้นะคะมีเพียงแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ พี่น้อยมีถึงสามกระถางนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า คุณผู้ชมรับไปกันเกลี้ยงเลยนะคะตอนนี้เหลือเนี่ยกระถางนี้ต้นนี้อีกกระถางเดียวเนี่ยคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะคุณผู้ชมเนี่ย พี่น้อยแบ่งปันนะคะ ให้ที่ เก้าร้อยนะคะคุณผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ชอบนะคะหรือว่าสนใจทักทายกันเข้ามาด้านหลังไมค์นะคะคุณผู้ชมนะคะราคานะคะ แบ่งปันนะคะต่อรองกันได้นะคะคุณผู้ชมให้ได้ที่เท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม อยากให้คนที่รักจริงๆได้ไปนะคะ จากใจเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมสยามนฤมิตต้นนี้กระถางนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พี่น้องน้อยจัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะมาในไซส์ห้านิ้วนะคะขึ้นมาขนาดนี้แล้วขึ้นมาใบสองใบก็ยัง มีราคานะคะ ยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้นะคะวันนี้นะคะพี่น้อยได้มาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม ห้านิ้วแล้วก็น้องสูงขึ้นมาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะคุณผู้ชมหลายท่านตามหานะคะป้ายสวยมากนะคะป้ายทุกใบนะคะคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ ดูตั้งแต่ใบเบี้ยใบล่าง นะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะต้นนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะ ใครสนใจและอยากได้นะ ยังไม่มีเลยว่าอย่างนั้นแล้วก็สนใจมานานแล้วนะคะตามหามานาน วันนี้นะคะนำมาแบ่งปันกันนะคะให้ได้นะคะคุณผู้ชมที่ อืม ให้ได้ที่ประมาณนะคะแบ่งปันกันไปนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็ ให้ได้ที่เก้าร้อยนะคะคุณผู้ชมนะคะเก้าร้อยบาทนะคะคุณผู้ชม อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะในไซส์ ห้าจุดห้า นิ้วนะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วหน้านี้เลยนะคะคุณผู้ชม พี่น้อยแบ่งปันตามหน้าไม้นะคะคุณผู้ชมนี่ นะคะแล้วก็ตอนนี้ราคามาแรงอยู่นะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้นะคะนี่เอาไว้สำหรับคนที่อยากเก็บและสะสมอยากได้นะคะคุณผู้ชม โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ต่อกันด้านนี้กันต่อนะคะมาที่ เทพพสุธานะคะต้นนี้กระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่า perfect นะ อันนี้มาที่หกนิ้วเลยนะคะหก หกนิ้วแบบข้างในกว้างๆเลยนะคะ อ่าลักษณะความป้ายดูความ balance นะคะคุณผู้ชมดูต้นนี้กระถางนี้ให้ดีนะคะ เทพพสุธานะคะนี่เลย เนี่ยพี่น้อยหมุนให้ดูนะคะ เผื่อว่าใครสนใจนะคะถ้าลงรายละเอียดในไม้หน้าไม้แล้วก็ไม้ชนิดบอนสีพวกนี้นะคะก็จะต้องลองลงช้าๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ย ค่อนข้างจะสนใจและดูรายละเอียดนะคะคุณผู้ชม นี่แข้งครบนะคะคุณผู้ชมเทพสุธาหลอดใหม่แทงขึ้นมาสวยมากนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม ให้ที่ ห้าร้อยบาทนะคะพี่น้อยจัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม และข้างในนะคะคุณผู้ชม ด้านในนะคะก็จะเป็นบับเบิ้ลบีนะคะคุณผู้ชมเป็นไม้ใหม่นั่นแหละสวยๆเลยนะคะช่วงนี้เขียวเหลืองมาแรงนะคะที่นำมาแบ่งปันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เขียวเหลืองมาแรงนะคะอยู่ที่กำลังของแต่ละท่านด้วยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่ากันนะคะใครชื่นชอบแบบไหนนะคะพอใจนะคะเราเรียกว่าความถูกใจพอใจของลูกค้ามากกว่านะคะบับเบิ้ลบี กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยก็ให้ที่ ห้าร้อยบาทนะคะพี่น้อยจะส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันนะคะมาในไซส์กระถางหกนิ้วนะคะฟอร์มล้นขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็หน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครดูอยู่นะคะแคปรูปแคปหน้าจอนะคะทักแชท add ไลน์กันได้ที่ศูนย์ หก ห้านะคะ สาม สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าค่ะคุณผู้ชมนะคะโทรมาหาพี่น้องน้อยได้เลยค่ะจับจองกันได้นะคะ บอกแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้ห้ามกระพริบตานะคะจัดให้แบบเด็ดๆจริงๆนะคะพี่น้อยนะคะคุณผู้ชมมาต่อที่แม่ฟ้าหลวงนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย สวยมากนะคะใครนะคะที่ยังไม่มีอยากเก็บนะคะวันนี้นำมาสองกระถางค่ะคุณผู้ชมนะคะ อ่ากระถางห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมให้ที่ รับไปเลยนะคะ พี่น้อยให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ให้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบบาทนะคะทางด้านนี้เป็นกระถางที่สองนะคะแม่ฟ้าหลวงใบนี้ยังกลางไม่สุดนะคะน้องเป็นใบใหม่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะอ่าเลือกกันได้เลยนะคะชื่นชอบแบบไหนต้นไหนนะคะคุณผู้ชมจองกันได้นะคะ สองร้อย ห้าสิบบาทนะคะให้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ แม่ฟ้าหลวงนะคะคุณผู้ชมดูแต่ละต้นวันนี้ได้นะคะคุณผู้ชมพี่น้อยคัดให้จริงๆนะคะแล้วเอาสวยๆไปเลยนะคะคุณผู้ชมเราคัดสวยให้นะแบบนี้ค่ะและด้านในนะคะมาที่ดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้กระถางนี้เป็นแบบเข้มๆค่ะคุณผู้ชมหน้าเข้มฟอร์มแบบนี้กระถางห้านิ้วนะคะวันนี้ให้เบาๆนะคะไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ดารานพรัตน์ค่ะคุณผู้ชมนะคะมี หลายอย่างนะคะหลากหลายสายพันธุ์นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ ดูนะคะนั่นอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบถูกใจต้นไหนนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ก็อยู่ที่กำลังนะคะของแต่ละท่านเลยนะคะคุณผู้ชมนะสวยๆเลยแล้วก็ ราคาเนี่ยแบ่งปันเนี่ยสามารถโทรมาคุยกันได้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมอืม อันไหนให้ได้พี่น้อยก็ให้นะคะคุณผู้ชมเนาะจ้ะแล้วก็ทางด้านนี้ค่ะมาต่อที่โวเคโนหน้าเข้มๆนะคะคุณผู้ชม สายพันธุ์ดุดันนะคะ โวเคโนสายพันธุ์นี้นะคะสุดจริงๆนะคะวันนี้คัดมาให้แดงดำค่ะคุณผู้ชมใบมันวาวสวยจัดๆนะคะนี่เลย นี่สวยๆ ให้ที่ สองร้อยบาทกระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมหลอดไหมแทงมานะคะสวยมาก โวเคโนนะคะสวยๆเลยหน้าไม้สวยมากค่ะคุณผู้ชมนะกระถางที่หนึ่ง สองร้อยบาทนะคะและกระถางที่สองอ้าวคัดกันเอาเลยนะคะคุณผู้ชม สวย มากๆนะคะ แดงดุดันนะคะคุณผู้ชม นี่ใบดำมันวาวค่ะคุณผู้ชมนี่ สวยจริงๆนะคะให้ที่สองร้อยบาทนะคะ กระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนี่เลยสวยๆเลยนะคะอืมนะคะทางด้านในนะคะเป็นลูกไม้ค่ะคุณผู้ชมมาในสายพันธุ์ของลูกไม้ชมพูนะคะแบบนี้แบบนี้เลยนะคะนี่ อ้าวอันนี้พี่น้อยให้นะคะคุณผู้ชมเนาะในราคาแบ่งปันนะคะก็ ให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้ค่ะคุณผู้ชมนี่ ฟอร์มใหญ่ล้นกระถางห้าแล้วแบบนี้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอสวยๆนะคะอ่าให้ที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ต่อที่บัวสวรรค์ป้ายสวยๆนะคะคุณผู้ชมนะคะบัวสวรรค์ป้ายสวยๆฟอร์มล้นๆแบบนี้นะคะในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมหน้าแบบนี้เลยป้ายเยอะนะคะนี่เลย สวยๆเลยนะคะบัวสวรรค์เนาะอ่าพี่น้อยก็ให้นะคะคุณผู้ชม แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ที่ อ่า หนึ่งร้อย เก้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมบัวสวรรค์นะคะให้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งค่ะนะคะกระถางนี้และทางด้านนี้นะคะเป็นกระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมสวยนะคะนี่ชัดมากป้ายเยอะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ สวยมากๆค่ะนี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ฟอร์มมาแบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนะคะใครชอบและถูกใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ และเราก็มาต่อที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมนะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้อยพาชมชัดๆโอ้โหสวยมากนะคะ น้องนะคะมีชื่อว่าพลอยสุพรรณค่ะคุณผู้ชม เนี่ยมีเม็ดพลอยอยู่บนนี้เลยนะคะสวยมากนะคะโตนะคะเป็นฟอร์มเป็นทรงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมาในไซส์ กระถางห้านิ้วเช่นเดียวกันใบใหม่กำลังจะมานะคะนี่ สวยมากๆเลยพลอยสุพรรณนะคะ นี่มาในไซส์ห้านิ้วนะคะหน้าไม้สวยๆ ฟอร์มสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลย พลอยสุพรรณนะคะ ยังไม่ค่อยมีนะคะในตลาดนะคะคุณผู้ชมเนี่ย เออนะคะบางพันธุ์บางชนิดก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะคุณผู้ชมราคาก็เลยสูงนะคะแต่ว่าบางบางบางชนิดมีเยอะอยู่ก็ ลดหลั่นกันไปนะคะตามเวลานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม้เก่าไม้บางตัวก็ยังมีมูลค่ามากเลยนะคะคุณผู้ชมนี้เนาะนี่เลย พลอยสุพรรณนะคะพี่น้อยมีต้นเดียวกระถางเดียวนี้นะคะวันนี้นำมาแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ให้นะคะคุณผู้ชมให้ที่สองร้อยบาทนะคะพลอยสุพรรณค่ะคุณผู้ชม หน้าไม้สวยๆโทนชมพูนะคะแบบนี้ มีเม็ดสีบนพื้นใบนะคะลักษณะแบบนี้เลย ค่ะคุณผู้ชมนะคะสวยมากอีกหนึ่งกระถางสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชม และนี่นะคะคุณผู้ชม ก็คือบอนสีสวยๆนะคะที่พี่น้องน้อยนะคะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ ชื่นชอบถูกใจนะคะต้นไหนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ กระถางไหนนะคะ สามารถโทรนะคะและแอดไลน์นะคะหาพี่น้องน้อยได้ที่ ศูนย์หกห้านะคะสามสามสองห้าห้าหนึ่งห้าค่ะคุณผู้ชมนะคะพี่น้องน้อยรับสายเองนะคะคุณผู้ชม ก็ ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะพี่น้องน้อยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาให้นะคะขอบคุณทุกยอดการติดตามขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่คอยสนับสนุนนะคะ อุดหนุนนะคะสำหรับบ้านนกน้อยบอนสีขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะแทนคำขอบคุณทุกครั้งนะคะที่จะทำคลิปนะคะในช่วงท้ายของคลิปนะคะ พี่น้อยขออนุญาตส่งมอบคำอวยพรนี้ไปยังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันจะทำการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จผลนะคะ พบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะคะสุขภาพร่างกาย แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่สำคัญนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะจะทำอาชีพการงานไหนก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมนะคะร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะใน อี พี ถัดไป ทิ้งคลิปนี้ยาวๆนะคะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ รอบจัดส่งเน้นอีกหนึ่งรอบนะคะ ส่งให้วันพฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะคุณผู้ชมรอบจัดส่งนะคะเอาละค่ะลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะใน อี พี ถัดไปสำหรับใน อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ